บรรยากาศเช้าวันจันทร์นะ เริ่มต้นด้วย ดอกไม้สวยๆในสวนฮะนี่ฮะ ดอก บานชื่นสีเหลือง อื้อหือสวยงามเลย สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ฮะ วันจันทร์แรกของเดือน กุมภาพันธ์นะ นะแวบๆก็เดือนที่สองแล้วนะ ถือว่าเร็วเหมือนกันฮะ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายอ่ะ สัตหีบ ยี่สิบสอง องศา โอ้โห กำลังดีเลย เนี่ย ลมพัดมาแบบ เยือกเหมือนกันนะ
กาแฟก็หวานดอกไม้ก็สวย
อ่ะ นี่ฮะ เช้าๆก็บรรยากาศแบบนี้ ดอกทานตะวันนี่ก็ เริ่มโรยนะ เนี่ย เริ่มโรยก็จะก้มแบบนี้แล้วแหละนะ ดอกก็เริ่มหนัก เมล็ดก็เริ่มเยอะอะไรเงี้ย นี่ฮะ แต่สวนดอกบานชื่นนี่ก็ ยังบานอยู่เรื่อยๆนะ มีหลากหลายสี นี่แหละ ความสดชื่นของเราฮะ ตื่นเช้ามาก็ เดินหาความสดชื่น อืม ดูฮะ ชอบฮะ ดอก ที่มันแปลกมาใหม่ก็คือสีแบบออกเหลืองๆส้มๆนี่แหละ นะ เพราะเดิมเราไม่ค่อยมีฮะ สีขาวก็มีนู่นฮะ สีขาว ซ่อนๆอยู่ตรงนู้น นี่แหละ ปลูกไว้ก็มีหลากหลายสี มีหลากหลาย อ่า แบบ หลากหลายอย่างว่างั้นเถอะนะ มีทั้งดอกซ้อนเนี่ยดูนะ แล้วก็ดอก ที่เป็นดอกชั้นเดียวนะ ดอกใหม่ ดอกเก่านะ ดอกใหม่สีเริ่มจืดเริ่มจาง แต่ว่ามันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ย ชมพูออกจางๆแล้ว ก็ยังมีดอก ทานตะวันนะ พอมีบ้างให้ชื่นชมบ้างนะ เริ่มจะ ก้มกันแล้วนะ นี่ฮะ ให้ชมบรรยากาศนะของ ดอกทานตะวันที่ โรยแล้วนะ ก้มหน้ากันหมดแล้วนะ ไม่เงยหน้ารับแสงแล้ว เพราะว่า ผสมเกสรหมดแล้ว ติดเมล็ดแล้วนะ เริ่มหนักแล้ว เนี่ย โอ้โห มาเย็นสบาย สดชื่นฮะ ยามเช้า